Bass in your face.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องธอร์ออโต้ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะพบกับส้มโอกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ออกรถมือสองนะคะ สามารถติดต่อส้มโอนะคะ หรือจะเป็นแอดมินของช่องทางธอร์ออโต้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่ที่ธอร์ออโต้นะคะ ห้าสิบหก นะคะ ถนนสุวินทวงศ์นะคะสำนักงานใหญ่ของเรานะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์สามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอบอกเลยว่าอยู่กับรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถสีขาวมุกสวยๆนะคะ รุ่นรองท็อปเลยลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัวรถ เอส ยู วี สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับรถนะคะ สีขาวมุกสวยๆคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส นะคะ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ บอกเลยว่าไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถนะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาสามารถโทรติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างได้เลย คันนี้ราคาตั้งขายเพียง เก้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดรถนะคะ ก็จะเป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ชิ้นใหญ่แบบนี้เลยสำหรับตัวตาอักษรนะคะ H Honda นะคะ เงาเงานะคะ ตัวรถนะคะบอกเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่ที่ปรับสภาพค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าเดิมรถเขาเข้ามาสวยอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ดูในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะคะ ไม่มีร่องรอยเลย เป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เป็นรุ่นของเขาเลยนะคะ ในส่วนของตัวชุดนะคะ กันชนล่างนะคะ ก็ได้มีการเช็ดนะคะ ในส่วนของตัวการปรับสภาพมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของด้านล่างนะคะ เป็นตัวนะคะ ระบายความร้อนนะคะ แบบรวงผึ้งนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดรถนะคะ มาดูที่ตัวโคมไฟเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของชุดโคมมีไฟ daylight นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดไฟเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว crv รุ่นนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะ เป็นรุ่น อี เอส นะคะ ในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ จะค่อนข้างครบอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สีขาวมุกนะคะ บอกเลยว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำรถบ้านนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเองนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกัดสีอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างสำหรับไฟนะคะ ในส่วนของตัวกระจกเองนะคะ ก็จะมีตัวไฟนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ในชุดโคมกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวรายละเอียด body นะคะ ไม่มีร่องรอยเลยสำหรับพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ทางธอร์ออโต้เรา เก็บรายละเอียดให้กับลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวด้านล่างขอบประตูนะคะ ชุดแต่งของเขานะคะ เงาเงานะคะ แทบไม่มีร่องรอยเลยส่วนใหญ่นะคะ ตัวรถก็จะมีพวกรอยสะเก็ดหินนะคะ เป็นปกติเลย แต่สำหรับคันนี้นะคะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนกับอีก แปดหมื่น นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน นะคะ บอกเลยว่ารายละเอียดรถค่อนข้างสวย เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะแม็ก two-tone เดิมนะคะ Honda เลย แล้วก็ในส่วนของตัวยางนะคะ เราจะมีการเช็คเปอร์เซ็นต์ให้กับลูกค้าก่อนนะคะ คันนี้ก็จะเป็นยางเดิมติดมากับตัวรถนะคะ เป็นตัวแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองสำหรับตัวยางนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะแม็กเดิมรถเดิมนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ดูในส่วนของโครงสร้างเดิมๆนะคะ ภายในซุ้มล้อนะคะเม็ด อาร์คนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวกิ๊บยึดทุกจุดนะคะ อยู่ครบเลย คันนี้ติดฟิล์มรอบคันให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อนข้างดีเลยสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบความ basic นะคะ ชอบความเดิมนะคะ แนะนำคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นั่นเองนะคะ ลูกค้านะคะที่ชอบนะคะ ในส่วนของตัวรถเบนซินนะคะ แล้วก็เป็นตัวรุ่น อี เอส นะคะ คันนี้นะคะ แนะนำเลย เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนะคะ ชุดแต่งด้านหลังนะคะของเขาสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นของเดิมโรงงานเลย มีไฟทับทิมคู่ล่างนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวกันชนสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถ รายละเอียดนะคะ ในส่วนของตัวดีไซน์ข้างหลังนะคะ รุ่นของตัว crv เองนะคะ ไฟของเขานะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ คล้ายๆกับตัวค้อนนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดไฟนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี แบบเส้นนั่นเอง ในชุดโคมมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเบรกนะคะ อยู่รวมกันนะคะ สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ เสาวิทยุแบบคีบฉลามนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็สำหรับนะคะคิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะ เอกลักษณ์เหมือนกันนะคะ เงาเงาสวยๆสำหรับคันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของตัวกล้องถอยนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าภายในนะคะ จะมีในส่วนของตัวจอนะคะ ลูกค้าจะเห็นในส่วนของตัวระยะการมองนะคะสำหรับพิเศษนะคะคันนี้นะคะ เวลาลูกค้าเปิดด้านหลัง เพียงแค่พกนะคะ ในส่วนของตัวกุญแจ Smart Keyless เอาไว้นะคะ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์คลิกนะคะ เวลาเตะนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเปิดอัตโนมัติได้เลยนะคะ คันนี้ก็ได้มีการปรับรุ่นมาเรียบร้อยแล้ว สังเกตนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราเรามาดูน็อตยึดก่อนนะคะ น็อตยึดฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ โช้คเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆนะคะ รถนะคะบอกแล้วนะคะว่าเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้มีการทำสภาพบางจุดอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีกลับสีแน่นอน อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูภายในนะคะสำหรับตัวรถ crv นะคะจะเป็นตัวรถ ห้า ที่นั่งนะคะแฮชแบ็กห้าประตู พื้นที่ของเขานะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะ แล้วก็จะได้ถาดยางรองมานะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับนะคะภายในนะคะ ด้านหลังเลย ก็จะมีในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางอะไหล่อันนี้ก็คือจะเป็นตัวล้อแม็กนะคะ เหมือนกันกับของตัวรถเลยนะคะ มีชุดเครื่องมือแม่แรงครบเซตนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวข้างหลังนะคะ ลงในส่วนของตัวพรมมาให้นะคะ ก็คือกันกระแทกกันรอยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันน่าใช้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวความอเนกประสงค์ของรถ crv นะคะ ลูกค้านะคะหากต้องการพับเบาะนะคะสองข้างจะมีในส่วนของตัวดึงนะคะ ถ้าลูกค้ามีการดึงนะคะ สามารถนะคะพับตัวเบาะได้เลยอ่าเดี๋ยวส้มโอทำการพับเก็บให้ดูนะคะ อ่าแบบนี้นั่นเองนะคะ พับสองข้างนะคะ อ่าเป็นแบบแนวราบนะคะ เพิ่มพื้นที่ให้กับลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าเน้นการแคมปิ้งนะคะ หรือว่าเน้นการเดินทางนะคะ ออกทริปออกแคมป์บอกเลยว่ารถ crv เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าใช้และน่านำไปเดินทางนะคะ ออกทริปออกเที่ยวนะคะ เพราะว่าดูจากในส่วนของตัวพื้นที่การเก็บสัมภาระนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวนะคะ ด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารกันก่อนนะคะสำหรับการปิดนะคะ ลูกค้าสามารถกดจากตัวเซ็นเซอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวปุ่มกดนะคะ ตรงนี้ได้เลยอ่า อันนี้ก็คือจะเป็นตัวฝากระโปรงท้ายแบบออโต้นั่นเองนะคะ สำหรับนะคะพื้นที่นะคะของห้องผู้โดยสารนะคะ อ่าอันนี้สมโอให้ดูก่อนนะคะ ก็จะมีพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ กรณีนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการพับนะคะ หรือว่าต้องการกางนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ อ่า เป็นที่นั่งนะคะ พื้นที่นั่งกว้างๆแบบนี้เลย สำหรับพื้นนะคะ ลงนะคะพรมกระดุมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กันรอยนะคะ ติดตัวรถให้เลย มีแอร์ตู้หลังนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะร้อนนะคะ มีแอร์ตู้หลังให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี นะคะ ถึง สอง จุดเลยนะคะ ค่อนข้างอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ ตรงกลางนะคะ มาเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะพื้นที่นั่งเนี่ยบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ที่นั่งที่นั่งสบายนะคะ อย่างส้มโอสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็มีพื้นที่ทั้งเพดานนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่นะคะ ในส่วนของตัว area นะคะ ที่ด้านหน้าด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้าง สำหรับนะคะพื้นที่นะคะฝั่งคนขับนะคะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวเบาะนะคะ แบบปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็คือเราจะเลื่อนปรับนะคะ แบบไฟฟ้าได้เลย ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวด้านข้างคนขับก่อนนะคะ จะมีในส่วนของตัว ปุ่มนะคะพับปรับไฟฟ้านะคะของตัวกระจกนะคะ central lock นะคะในส่วนของตัวแผงควบคุมนะคะอยู่ทางฝั่งคนขับเลยสำหรับเอกลักษณ์นะคะของตัว crv นะคะลูกค้าก็จะได้เป็นลวดลายไม้นะคะสวยๆแบบนี้เลยตัดกับสีดำนะคะแล้วก็ภายในนะคะเป็นสีดำนะคะได้เบาะหนังนะคะดีไซน์นะคะออกแนวสปอร์ตนะคะพื้นที่นั่งสบายด้วยสำหรับคันนี้นะคะจะได้ในส่วนของตัวระบบ Navi นะคะเป็นระบบนำทางให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส้มโอทำการสตาร์ทให้ดูนะคะคันนี้นะคะเป็นแบบกุญแจ Smart Keyless นะคะแล้วก็จะเป็นปุ่ม Agent Start นะคะเป็นแบบปุ่ม Start เรียบร้อยแล้วอ่ะก่อน Start นะคะเหยียบเบรกก่อนแล้วก็กดปุ่มได้เลย อ่าแบบนี้นะคะ สำหรับนะคะคันนี้นะคะเป็นรถนะคะเข้าใหม่นะคะบอกเลยว่าไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ไมล์เพียง หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน นะคะถือว่าเป็นรถน่าใช้นะคะแล้วก็เป็นรถบ้านไมล์น้อยด้วยนะคะในส่วนของตัวจอการใช้งานนะคะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมบลูทูธนะคะต่อนะคะในส่วนของตัวโทรศัพท์ได้เลยแอร์เป็นแบบระบบออโต้นะคะมี Econ Mode นะคะสำหรับตัวเบรกมือนะคะอันนี้จะเป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะเวลาลูกค้านะคะก่อนที่เราจะกดนะคะในส่วนของตัวปุ่มเบรกมือตรงนี้นะคะก็อย่าลืมเหยียบเบรกไว้ก่อนนะคะแล้วก็กดนะคะตรงนี้ก็หน้าจอนะคะก็จะหายไปแบบนี้นั่นเองนะคะตัวเบรกมือนะคะด้านนี้จะหายไปนะอันนี้เดี๋ยวส้มโอทำการเปิดในส่วนของตัวเบรกมือนะคะแบบออโต้อีกครั้งหนึ่งอ่าแบบนี้ก็จะขึ้นสัญลักษณ์แล้ว อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดพวงมาลัยกันบ้างนะคะพวงมาลัยไม่มีร่องรอยเลยได้เป็นในส่วนของตัวปุ่มนะคะก็คือเป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะคะมีปุ่มนะคะรับสายวางสายสามารถพูดคุยปรับเปลี่ยนโหมดจากพวงมาลัยได้เลยพื้นที่อเนกประสงค์ด้านข้างนะคะก็ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะคะมีช่องอเนกประสงค์นะคะภายในนะคะมีพื้นที่ให้อีกเยอะเลยแล้วก็ในส่วนของตัวช่องนะคะชาร์จไฟนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จุดบุหรี่สามารถเชื่อมนะคะในส่วนของตัวการนะคะชาร์จไฟนะคะจากด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะก็จะเป็น ในส่วนของตัวช่องนะคะสำหรับตัวที่บังแดดนะคะใช้งานปกติพวกร่องรอยตรงนี้เราเก็บรายละเอียดให้นะคะแล้วก็ตัวไฟนะคะก่อนส่งมอบเราก็จะมีการเทสระบบให้กับลูกค้าแบบนี้เลย อ่าสำหรับนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจคันนี้นะคะก่อนส่งมอบอย่างที่บอกเราเทสระบบให้หมดเลยนะคะมีช่องนะคะใส่แว่นให้ด้วยอ่าสำหรับนะคะคันนี้นะคะอย่างที่ส้มโอบอกก็คือจะมีกล้องถอยนะคะเดี๋ยวส้มโอทำการเหยียบเบรกนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ อาร์ ให้ดูนะคะการใช้งานของตัวกล้องถอยนะคะจะเป็นแบบนี้เลยสำหรับเวลาเราตีไฟเลี้ยวนะคะอ่าเดี๋ยวส้มโอเข้าที่เกียร์ D ก่อนนะคะแล้วก็เวลาเราตีไฟเลี้ยวนะคะ เลี้ยวซ้ายอ่าอันนี้ให้ดูก่อนนะตีไฟเลี้ยวซ้ายจะมีกล้องนะคะที่มุมนะคะของตัวกระจกมองข้างนะคะให้เห็นในส่วนของตัวระยะนะคะด้านข้างอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวระบบนะคะของตัวกล้องนะคะที่ ลูกค้านะคะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวองศาด้านข้างนะคะ ของอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะคะ ถือว่าน่าใช้นะคะแล้วก็เป็นรถสวยที่ภายในเนี่ยบอกเลยว่าเดิมนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็สำหรับตัวระบบอื่นๆนะคะ ก็ค่อนข้างอำนวยความสะดวกเลย เดี๋ยวส้มโอพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ สำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ Honda นะคะ i VTEC นะคะ ตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็นรุ่น อี เอส นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างขนาดใหญ่เลยนะคะ ในการใช้ออกเดินทางไกลนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้น่าใช้มากๆ แต่ว่าที่ส้มโอจะให้ดูคือรายละเอียดของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตนะคะ หรือว่ามาร์คแต้มสีโรงงานแต่ละจุดทุกจุดบอกเลยว่าสีชัดเจนนะคะ ตัวรถรับประกันไม่มีตัดต่อตัดแต่งเครื่องนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ เราก็จะมีการ test ระบบไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ การเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ให้กับลูกค้าเลย อ่าอันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงกันบ้าง สำหรับน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงกลมสวยตลอดแนวนะคะ แล้วก็ตามอกนะคะของโรงงานนะคะ อักษรชัดเจนนะคะ รายละเอียดถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ตัวบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขตัวเครื่องนะคะ เลขตัวถังนะคะของรถนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นฝากระโปรงแท้เดิมของโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าที่มองหานะคะรถ Honda CRV นะคะ สองจุดสี่ อี เอส นะคะ ปีนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ คันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะ ราคาตั้งขายเพียง เก้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างได้เลยสำหรับนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดนะคะสั่นกระดิ่งติดตามช่องธอร์ออโต้ของเราด้วยนะคะ วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ